เสียงฝีเท้าหนักๆของทนายสมศักดิ์ก้าวเข้ามาในห้องพิจารณาคดี ด้วยเสื้อครุยสีดำที่พลิ้วไหวตามจังหวะ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เถา และสิชา เลขาหน้าห้องที่กำลังจัดเตรียมเอกสารคดี คดีภาระจำยอม เป็นคดีที่ดูเหมือนจะตรงไปตรงมา แต่เขารู้ว่าคู่ต่อสู้อย่างทนายจำเลยก็ไม่ใช่คนธรรมดา การเตรียมคดี การบ้านที่ไม่เคยทิ้ง หลายวันก่อนหน้า ทนายสมศักดิ์และสิชาได้ลงพื้นที่สำรวจที่ดินของโจทก์และจำเลยอย่างละเอียด พวกเขาถ่ายภาพทางเดินคอนกรีตของเทศบาล และทางเชื่อมที่โจทก์สร้างขึ้นเอง พยานบุคคลสำคัญคือลุงประจักษ์วัย 70 ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านเก่าแก่ และนางสมศรีเจ้าของร้านชำปากซอย ทั้งคู่ยืนยันว่าเห็นทางเดินนี้มานานนับ10 ปี และทุกคนก็ใช้สัญจรกันเป็นปกติ นี่แหละครับ หลักฐานสำคัญของเรา ทนายสมศักดิ์กำชับสิชา วันพิจารณาคดี ณ บัลลังก์แห่งความยุติธรรม บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทนายสมศักดิ์ยืนขึ้น พร้อมเอกสารในมือ เรียนท่านศาลที่เคารพ กระผมขอเรียนว่า ที่ดินของโจทก์ไม่มีทางออกสู่ทางสาธารณะ และทางเดินที่จำเลยกั้นไว้นั้น เป็นทางที่โจทก์และประชาชนใช้มานานกว่า 10 ปี โดยสงบ เปิดเผย และมีเจตนาให้เป็นทางภาระจำยอมครับ การซักถามพยานโจทก์ลุงประจักษ์ ทนายสมศักดิ์เริ่มซักถามลุงประจักษ์ ลุงประจักษ์ครับ ลุงประจักษ์ครับ ลุงรู้จักทางเดินนี้มานานเท่าไหร่แล้วครับ โอ้ย ตั้งแต่ผมยังหนุ่มๆเลยครับ มากกว่า 10 ปีแน่นอน ชาวบ้านแถวนี้ก็ใช้ทางนี้ไปวัดกันทั้งนั้น ทนายจำเลยลุกขึ้นค้านทันที ขอค้านครับท่านศาล พยานให้การเลื่อนลอย ไม่ได้ระบุวันเวลาที่ชัดเจน ทนายสมศักดิ์โต้กลับอย่างใจเย็น ท่านศาลครับ การใช้ทางภาระจำยอม ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐานระบุวันเวลาที่แน่นอน การใช้ประโยชน์โดยสงบ เปิดเผย และเกิน 10 ปีก็เพียงพอแล้วครับ ศาลพยักหน้าอนุญาตให้ซักถามต่อ การซักค้านพยานจำเลย นายสุทิน ถึงตาพยานของจำเลยคือนายสุทิน เพื่อนบ้านของจำเลย นายสุทินเบิกความว่า ผมไม่เคยเห็นใครใช้ทางนั้นเป็นทางผ่านเลยครับ เห็นแต่โจทก์เดินคนเดียว ทนายสมศักดิ์ยิ้มมุมปาก นายสุทินครับ บ้านคุณอยู่ตรงไหนของซอยครับ นายสุทินตอบ ท้ายซอยครับ ทนายสมศักดิ์เชื่อเฉือน แล้วบ้านโจทก์อยู่ต้นซอย และทางเดินนี้อยู่ติดกับทางเดินสาธารณะของเทศบาล คุณสุทินมั่นใจนะครับ ว่าไม่เคยเห็นใครเดินผ่านทางนั้นเลย นายสุทินอึกอักเล็กน้อย ผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากครับ ทนายสมศักดิ์ยิ้มอย่างเหนือกว่า ผมขอให้ท่านศาลพิจารณาคำให้การของพยานที่ยอมรับว่าไม่ได้สังเกตการอย่างถี่ถ้วนครับ พลิกสถานการณ์ หลักฐานมัดตัว ช่วงบ่าย สิชาเตรียมพร้อมฉายภาพถ่ายทางเดินที่ถ่ายไว้ รูปภาพแสดงให้เห็นทางเดินที่สะอาด และเป็นที่ใช้ร่วมกันมานาน ท่านศาลครับ ท่านศาลครับ รูปภาพนี้ถ่ายเมื่อเดือนที่แล้ว แสดงให้เห็นทางเดินที่ใช้มานาน และมีการดูแลรักษาอย่างดี ซึ่งแสดงถึงเจตนาให้เป็นทางภาระจำยอมครับ ทนายสมศักดิ์อธิบาย คำพิพากษา ชัยชนะที่รอคอย หลังจากวันพิจารณาคดีที่เข้มข้นผ่านมาเกือบ2 เดือน วันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ทนายสมศักดิ์และสิชา นั่งรอในห้องพิจารณาคดีด้วยใจจดจ่อ เสียงศาลอ่านคำพิพากษาดังก้อง ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่า โจทก์และประชาชนได้ใช้ทางพิพาทเป็นทางสัญจรเข้าออกสู่ทางสาธารณะ โดยสงบ เปิดเผย และมีเจตนาให้เป็นทางภาระจำยอมมาเกินกว่า 10 ปี ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1387 กรณีจึงเป็นภาระจำยอมโดยอายุความ จำเลยไม่มีสิทธิ์ปิดกั้นทางเดินพิพาทนี้ได้ พิพากษาให้โจทก์ชนะคดี และให้จำเลยรื้อถอนลวดหนามที่กีดขวางทางเดินออก ให้โจทก์และประชาชนสามารถใช้ทางได้ตามปกติ ทนายสมศักดิ์หันไปยิ้มให้สิชา ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่ของพวกเขา แต่เป็นชัยชนะของความยุติธรรม และความถูกต้องที่ประชาชนควรได้รับ